เอาเบ็ดยังมีอยู่เนี่ย
อ๋อตกปลา อ๋อเอาไส้เดือนเกี่ยวครับ ผมมาแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับพอดีผมแวะมาที่บริเวณริม แม่น้ำแควนะครับ
ผมทำไม
มาดูลุงคนนี้ วางเบ็ดโดยการใช้ไส้เดือนเป็นเหยื่อ ไม่ได้ครับทริปนี้ กำลังมองว่าเขาจะวางไว้กี่ตัวครับ
ไม่อยากเอาหินเลย ผมทำไว้อะไรนะ ลองดู
เดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อครับผมวางไว้รอบแพนะนี่ก็คือเล่นดักปลาใหญ่เลย เชือกเส้นเบลเลอร์เลย
ไปซื้อร้านให้ในเมืองนะ
แล้วหินถ่วงแล้วก็มีไส้เดือน ไส้เดือนเป็นเหยื่อนะนั่นคือไส้เดือนที่เขาขุดไปเมื่อกี้นี้ครับผมเห็นนะครับพอดีมานั่งทานกาแฟก็เลย สนใจอยากจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ได้ดูนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิต
เข้าเยอะไปเลยนะ เยอะ
ของลุง <laughs> ที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำแควครับ เกี่ยวเยอะเลย แต่ปลาใหญ่น่าจะเยอะนะจริงๆโอ้ผมอยากจะ แบบดำลงไปยิงปลานี่คือความฝันผมนะครับแต่ผมดำน้ำไม่อึด
กินน้ำแมลงนะ น้ำแรงเลย เนี่ย น้ำแมลงเลย